You want it, then act like you mean it. With everyone watching, it's truth or dare, can you feel it? Dare you? Is it true that you want it? Then act like you mean it. The whole world is watching. It's truth or dare, can you feel it? Feel it, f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 eel it.
เสียงปรบมือให้กับน้องๆแซ่บเกิร์ลครับ น้องนัตตี้อ่ะชูมือที่น้องนัตตี้คนไหน น้องไข่มุก น้องหนุ่งหนิง น้องสบาย น้องกล้วยไม้ และน้องนฤทธิ์ผมชอบชื่อคนสุดท้ายชื่อนฤทธิ์ขอบคุณน้องๆจากแซ่บเกิร์ลนะครับหกสาวสวยที่มาสร้างสีสันในฤดูกาลนี้นะครับให้มีความสามารถ